สิบปีที่แล้วเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ที่โรงงานเพลย์ไทม์ ทุกคนคิดว่าพนักงานได้หายตัวไป หลังจากนั้นโรงงานแห่งนี้ก็ถูกทิ้งร้าง จนถึงวันนี้เราได้รับจดหมายฉบับหนึ่ง ทุกคนคิดว่าพนักงานได้หายตัวไปเมื่อสิบปีที่แล้ว แต่ที่จริงแล้วเรายังคงอยู่ที่นี่ จงตามหาดอกไม้ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงงานเพลย์ไทม์แห่งนี้ครับพี่เซน
My God
เพราะว่าเราได้รับจดหมายฉบับหนึ่งครับ เลยทำให้เราต้องมาตามหาพนักงานที่โรงงานร้างแห่งนี้ครับพี่เซนครับ
อือหือ
โอ้โห บรรยากาศก็เป็นโรงงานร้างวังเวงใช้ได้เลยครับพี่เซน
ใช่
นี่ตัวอะไรครับเนี่ยพี่เซน
นี่มันฮักกี้
อะไรนะ
มันคือฮักกี้วักกี้
อ๋อ มันคือฮักกี้วักกี้นะครับ ดูหน้าตาแล้วนี่ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่เลยนะฮะ
อืมใช่
ถึงมีถึงแม้ว่าจะมีรอยยิ้ม แต่ก็เป็นรอยยิ้มที่สยดสยองใช้ได้เลยครับทุกคน
ใช่ถูกต้อง
เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าครับพี่เซนครับ เราจะเริ่มต้นจากการไปเข้าห้องนี้ดีไหมครับพี่เซนครับ
ครับ
โอ้แต่ประตูมันล็อกครับพี่เซน เราลองไปหากุญแจมาก่อนไหม
โอเค
ว่ากุญแจจะอยู่ตรงไหน ประตูนี้ก็ล็อกครับ นี่ครับพี่เซนป้าเจอกุญแจแล้วฮะ
นี่เหรอ
พี่เซนลองหยิบมาดูสิครับ ชึบ นี่ฮะ ป้าลองหยิบกุญแจมานะฮะ ป้าก็เดิน อุ๊ประตูเปิดแล้วครับ เป็นกุญแจดอกนี้จริงๆครับ แล้วป้าก็เห็นโค้ดสีบนนี้ฮะ น่าจะเป็นโค้ดสีสำหรับเปิดประตูโรงงานนะพี่เซน
ใช่
มันคือสีน้ำเงิน น้ำตาล เขียว แล้วก็ม่วงครับ ไปครับพี่เซน พี่เซนลองไปเปิดประตูให้ป้าหน่อยดีกว่า
โอเคน้ำเงินน้ำตาลเขียวม่วง
วันนี้เรามากันแค่สองคนนะฮะ เพราะว่าภารกิจนี้น่าจะน่ากลัวเกินไปสำหรับน้องซีซ่านะฮะ เป็นสีอะไรบ้างครับพี่เซน
เงินน้ำตาล เขียว แล้วก็ม่วง
น้ำเงินน้ำตาลและก็เขียวม่วงโอ้นี่ประตูเปิดแล้วฮะ ด้านในครับพี่เซนมีเครื่องเล่นวิดีโอนะฮะ เราต้องเราอาจจะต้อง เอาม้วนวิดีโอมาใส่ข้างในหรือเปล่าครับ
จะใช่นะครับ ต้องเป็น ต้องเป็นเทปสีดำแฮะ
น่าจะเป็นเทปสีดำเหรอฮะเพราะว่าป้าเห็นเทปสีเขียวอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่
ปึ๊บ เดี๋ยวป้าเรามาใส่อ๋อนี่ฮะมันเป็นเครื่องเล่นสีเขียวอย่างนี้นี่เองปึ๊บ
จิ๊บ
ใส่เข้าไปแต่ว่าตรงนี้
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเดี๋ยวเราไปหาเทปสีดำกันดีกว่าฮะ
ครับ
เพราะว่าเครื่องเล่นเขียนว่าเป็นสีเทากับสีดำนะฮะนี่ครับทุกคนปึ๊บ มา อุ้ยพี่เซนไปครับอย่าให้ป้าต้องไปคนเดียวครับ เพราะมันน่ากลัวเกินไปนะครับ
น่ากลัวเท่าที่จะเราจะเล่นได้
ชึบ นี่ครับประตูเปิดอุ๊ยพี่เซนครับตอนนี้ เราได้ถุงมือสีน้ำเงินมาแล้วนะครับพี่เซน เราใช้ ถ้าเราจะทำงานเราต้องกดตัวตัว คิว นะครับมันก็จะพุ่งไปแบบนี้เลยครับ เอาละฮะ
ไฟไฟ
โอ้ย พี่เซนนะครับเอามาปิดหน้าป้าเลยครับป้าให้พี่เซน ป้าคิดว่าเราน่าจะสามารถ เข้าไปที่ด้านในของโรงงานได้แล้วล่ะครับ
น่าจะใช่เลย
เอ๊ะเข้าตรงไหนครับพี่เซน
ผมว่าตรงนี้นะว่า
ตรงนี้เหรอครับอ๋อ ชึบ ชึบ นี่ครับ นี่นะฮะเดี๋ยวป้าจะลองเอา ฝ่ามือนี้ กดชาร์จขึ้นไปนะครับ นี่ครับ ประตูก็ถูกเปิดออกแล้วครับทุกคน หู เราเจอตัวฮักกี้วอกกี้ยืนอยู่ตรงนี้นะครับอุ้ยไฟมันดับไปครับพี่เซนครับ ภารกิจตรงนี้นี่เขาเขียนว่าต้องเปิดระบบไฟฟ้านะฮะพี่เซน อุ้ย ทำไมตรงมือเขากลายเป็น มีกุญแจโผล่มาเหรอ
ตอนไหนมันไม่เปิดประตู
นี่ครับได้จริงๆด้วยครับพี่เซน ตอนนี้ป้าได้กุญแจ อยู่ที่ตัวแล้วนะฮะเป็นกุญแจสีเหลืองครับน่าจะเข้าห้องสีเหลืองตรงนี้แน่ๆเลย
ใช่ถ้าลองเข้าดิ
ปึ้ง โอ้ประตูถูกเปิดออกครับพี่เซนครับ เดี๋ยวป้าจะลองเข้าไปนะฮะทุกคน
ครับ
ไปครับพี่เซน
เปิด เปิด
อุ้ยประตูนี้เปิดแรงเหลือเกินนะ
เปิด
อ๋อนี่เป็นห้องไฟฟ้าจริงๆด้วยครับพี่เซนครับ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาเปิดสวิตช์อันแรกกันครับ
โอ้ได้แล้ว
อุ้ยเปิดได้แล้วครับพี่เซน
โว้
นี่ฮะ หลังจากที่เราเดี๋ยวเราไปเปิดอันที่สองกันครับ เฮ้ยเปิดได้แล้วครับทุกคน เดี๋ยวเหลืออีกอันหนึ่งครับ อันนี้ครับเดี๋ยวป๊าจะลองเปิดดูนะฮะ อันที่สามครับ เอาละครับตอนนี้สวิตช์ทั้งสามตัวก็ถูกเปิดออกแล้วนะครับพี่เซน
โอ้โห
เราต้องมาช่วยกันกดปุ่มตรงนี้ครับ ให้ไฟมันมันชาร์จการทำงานนะฮะ นี่ครับใช้สองมือรวมพลังกันขึ้นมาเลยนะฮะ
ย่า
ย่อ ชึบ อันนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วครับพี่เซนต่อไปอันกลางครับ กลางให้เป็นหน้าที่ของพี่เซนไปนะฮะ โอ้ยบรรยากาศก็ รู้สึกจะ น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้ยตอนนี้เหมือนรู้สึกว่าไฟจะติดแล้วหรือเปล่าครับพี่เซน
ใช่ไฟติดแล้ว
เดี๋ยวเราออกมาดูด้านนอกกันดีกว่าครับว่าไฟติดไหม
น่าจะติดแล้วนะ
เฮ้ยพี่เซน
ฮักกี้หาย
เฮ้ย ตัวฮักกี้วอกกี้หายไปใช่ไหมครับ
ใช่
เฮ้ย แปลว่าโรงงานนี้มันไม่ใช่โรงงานธรรมดาแล้วนะครับ
ใช่มันฮักกี้วักกี้มันหายตัวไปแบบ
ไม่ดีเลยครับเฮ้ยแบบนี้ โอ้นี่คือภารกิจที่เราต้องทำนะครับ ไปครับพี่เซนถ้างั้นเราเดินหน้ากันต่อครับมา นี่ครับ กดชาร์จขึ้นไปเลยครับ
แย่
ปื๊ดประตูนี้ใช้เทคนิคเดิมนะฮะ คือการกด มือค้างไว้บนนี้ครับจนกว่าพลังงานจะเต็มไปครับพี่เซนครับ
ไปไป
เราเดินหน้าอุ้ยพี่เซนอุ้ยป้าเห็นมือออกมาจากตรงประตูนั้นนะครับนู่นประตูนี้พี่เซน
เอาเอา
เนี่ยประตูที่ห้าครับ
ตูนี้ประตูนี้หนูก็เห็น
เหรอ ไปครับ เราตามไป ชึบ นี่ฮะประตูเปิดออกโอ้โหน่ากลัวเหลือเกินครับ
ไม่กล้าเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่อะไรอีกเนี่ย
โอ๊ย
โอ้
แก๊ส
นี่คือ แต่โชคดีไม่ใช่แก๊สพิษนะครับเราเดินเลยไปเลยดีกว่าครับ
โคตรน่ากลัว
อุ้ย น่ากลัวไหม
น่ากลัวที่สุด
ไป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 เราสองคนอึ๊บเรามาเจอห้อง ถัดมานะครับ มีม้วนเทปสีเหลืองอยู่แต่ป้าว่าเราไปสำรวจด้านบนกันก่อนดีกว่าครับเพราะป้าไม่อยากอยู่ตรงนี้นานฮะ
อืมใช่
เรารีบเข้าไปด้านในกันดีกว่าครับพี่เซนครับ นี่ครับจุดนี้น่าอาจจะต้องอ๋อนี่ฮะเขาบอกว่าให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ครับทั้งสี่ตัว ไปฮะเราลงไปสำรวจด้านล่างกันครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ยนี่นี่ใช่ไหมฮะป้าเห็นแบตเตอรี่สีแดงอยู่ครับ
นี่สีแดงเหรอ
นี่ครับหยิบมาครับพี่เซนได้แบตเตอรี่สีแดงมาแล้ว แล้วก็นี่ครับป้าเห็นแบตเตอรี่สีเหลือง อุ้ย ปึ๊บนี่ครับได้สองอันแล้วครับพี่เซน แล้วก็ต่อไป เราขาดอีกอีกสองอันใช่ไหม
ใช่
อุ้ยตรงนี้เป็นรูปมือครับเดี๋ยวป้าลอง ลองใช้มือ เปิดดูก่อนดีกว่าครับ อุ้ยพี่เซนประตูถูกเปิดออกครับ
ช่วยด้วย
เราเข้าไปด้านในกันครับ อุ้ยป้าเจอแบตเตอรี่สีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ครับ
ไหนโอ้
เราน่าจะเหลืออีกแค่อันเดียวใช่ไหม
ใช่
ก็คือแบตเตอรี่สีเขียวครับพี่เซน โอ้โห เวลาก็ไม่คอยท่านะครับ ยิ่งอยู่นาน บรรยากาศก็ชักเริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆครับ นี่คือสภาพโรงงานร้างของจริงเลยนะครับพี่เซน ไปครับช่วยกันหาครับพี่เซน แบตเตอรี่สีน่าจะเป็นสีเขียวใช่ไหม
ใช่น่าจะเป็นสีเขียว
เอ๊ะอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
น่าจะ
ชึบชึบเพราะว่ามันน่าจะอยู่ตามซอกนี่แหละครับ
ใช่ ต้องอยู่ตามซอกนี่แหละ ไม่ใช่ปะไม่มี
นี่ครับพี่เซนเจอแล้วครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ เราได้แบตเตอรี่ครบสี่อันแล้วครับพี่เซน เราขึ้นไปเปลี่ยนแบตเตอรี่กันดีกว่าครับ
ครับ อ่ะมือป้าติดอยู่
เอาเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวป้าเก็บมือก่อนนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ
จึ๊บ
ป้ามาที่จุดนี้เขาบอกให้เรากด F ฮะ อุ้ย นี่ครับ เครื่องจักรทำงานแล้วครับพี่เซน แล้วมันก็ไปหยิบถุงมือยักษ์สีแดงมาใช่ไหมครับเนี่ย อุ้ย อุ้ยแล้วมือเรายังขาดอยู่นะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวป้าลองหยิบมา นี่ครับพี่เซน ป้าได้ถุงมือเป็นสองข้างแล้วครับ ต้องใช้ถุงมือสีน้ำเงินหยิบมันขึ้นมาครับ นี่ฮะพี่เซนได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วครับ
เยี่ยมครับ นี่ฮะ แล้วตอนนี้เรามีมือทั้งสองมือแล้ว เดี๋ยวเรามานี่ดีกว่าครับพี่เซนครับ มาช่วยกันใช้มือทั้งสองข้าง เปิดประตูนี้กันดีกว่าครับ นี่ฮะ รวมพลังกันเลยนะครับพี่เซน
ใช่
อันนี้พลังงานก็โหลดขึ้นอย่างช้าๆ และประตูโรงงานก็ถูกเปิดออกอีกประตูหนึ่งครับพี่เซนครับ
โอ้
โอ้นี้ทางเข้ามันน่ากลัวมากครับพี่เซน
ใช่น่ากลัวสุด
เฮ้ย อุ้ย พี่เซนมาเร็ว อุ้ยอุ้ยมันเป็น มันเป็นทางเลื่อนนะครับ อุ้ยฟ้า
ๆโอ้ my god
โอ้ย นี่ครับ อุ้ย ไซเรนดังขึ้น อุ้ย อะไรเนี่ย
ของเล่น
ต้องมีอะไรให้ตกใจตลอดเลยครับ โรงงานแห่งนี้
ใช่
อุ้ยมืดมากครับพี่เตน อุ้ยป้าคิดว่าเราน่าจะถึง
มาก
อีกจุดหนึ่งแล้วครับปึ๊บ
โอ้
ปึ๊บ
โห
โอ้ เรามาถึง ด้านในเครื่องจักรที่ใช้ผลิตเครื่องเล่นแล้วครับพี่เซนครับ
ว้าว
โอ้ อุ๊ยป้าเจอ ชิ้นส่วนของเครื่องจักรตรงนี้ครับ
โอ้นี่อะไร
เดี๋ยวป้าจะลอง ขึ้นไปด้านบนดีไหมครับพี่เซนครับ
ครับ
ไปดูว่าชั้นสองเนี่ยน่าจะเป็นจุดสำหรับ ติดตั้งเครื่องจักรหรือเปล่าฮะ
ใช่
เพราะเราก็ต้องทำให้เครื่องจักรเนี่ยกลับมาทำงานอีกครั้งครับ
โอเค อย่า
พี่เซนตามขึ้นมาครับ
เอามาแล้ว
อย่าปล่อยให้ป้าต้องเดินคนเดียวเลยนะครับ
โอ้ย
เพราะว่าโรงงานแห่งนี้มันน่ากลัวเกินไปนี่ฮะเจอแล้วฮะ เขาบอกให้เรากด F ปึ๊บ นี่ฮะทำการโหลด ปิ้ง เรียบร้อยครับจุดนี้ เดี๋ยวป้าลองไปที่ เครื่องจักรตัวนู้นอีกเครื่องหนึ่งครับว่าเขาจะให้เราหาอะไรหรือเปล่า
โอเค
อ๋อจุดนี้ใช้เปิดอย่างเดียวครับ ป้ากด F เลยนะฮะ เอาละครับหลังจากที่เราขึ้นด้านบนเพื่อกดเปิดเครื่องจักรนะครับตอนนี้เราลงมาข้างล่างฮะแล้วเราก็ ต้องกดปุ่ม power ตรงนี้ครับพี่เซน นี่ครับพี่เซนตอนนี้เครื่องจักรเริ่มทำงานแล้วครับ โอ้โหหลังจากผ่านไปสิบปีครับเครื่องจักรที่โรงงานแห่งนี้ก็เริ่ม ทำงานอีกครั้งครับ ตอนนี้เราไม่รู้ว่าต้องทำไงต่อไปนะฮะ โอ้ย เราจะทำยังไงต่อไปกันดีครับพี่เซนครับ
แต่ไม่มีของเล่นตรงนี้อะสิป้า
เครื่องจักรทำงานแล้วแต่ว่าการผลิตมันยังไม่ออกมานะฮะ
นี่ไงคันโยก
ไหนครับ
มาอยู่ตรงเนี้ยป้า
อ๋อเราต้องอาจจะต้องสับคันโยกตรงนี้หรือเปล่าครับ ปึ๊บ
ใช่น่าจะใช่
ปึ๊ด นี่ครับพี่เซน มีตุ๊กตาออกมาจากเครื่องจักรแห่งนี้ฮะ เนี่ยครับเมื่อกี้ป้าเห็น นี่ครับพี่เซน
ออกมาตอนไหนเนี่ย
เนี่ยเราได้หมีมันออกมาจาก เครื่องจักรแล้วครับหนึ่งตัวครับ เราทำการหยิบหมีตัวนี้นะฮะ ปึ๊บ แล้วก็เอามาใส่ในช่องนี้ครับพี่เซนเพราะว่ามันมีจุดที่ ให้ใส่ตุ๊กตาอยู่ครับ
หนูกลัว
ปึ๊บนี่ฮะ ได้ผลจริงๆด้วยครับพี่เซน ตอนนี้กำลังสแกนนิ่งอยู่แล้วก็ประตูก็ถูกเปิดขึ้นครับ เดี๋ยวป๊าจะลองเข้าไปสำรวจด้านในนะฮะ เอ๊ะว่ามันมีอะไร เฮ้ย โอ้ยเป็นเจ้าฮักกี้วอกกี้นะฮะ โผล่ออกมาครับทุกคน
โอ้ my god my god
ตอนนี้ก็ถึงแก่กรรมไปเลยนะฮะโอ้ยตอนนี้ป๊าเกิดใหม่ครับพี่เต้นพี่เต้นนี่ต้องหนีมาตรงนี้ครับ ประตูตรงนี้เปิดขึ้นครับพี่เต้น
มาเลย
ตามป๊ามาเร็ว
เร็ว
เร็ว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  พี่เต้นตามป๊ามานะครับ เฮ้ยป๊าว่าท่าไม่ดีแล้วเรา เราเรารีบหนีออกจาก โรงงานแห่งนี้ดีกว่าครับพี่เต้นครับ
โอเคครับ
วิ่งตามมาครับเร็วเร็วเร็วโอ้โหเจ้าฮอกกี้ฮอกกี้มันวิ่งตามพี่เต้นมา โอ้ อึ๊บ พี่เต้นมาเร็ว เฮ้ย ตอนนี้ป๊าเดินมั่วเลยนะฮะ มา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 ตามมาครับ
เออตามหลังเต็มเต็ม
เฮ้ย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  โอ้ยป๊าไม่รู้จะไปทางไหนแล้วอุ้ยอุ้ยป๊า อุ้ยเรายังหนีไม่พ้นพี่เต้น ไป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 เดี๋ยวเราลองกันใหม่ครับมามามาพี่เต้นเร็วครับ
ป้ายังมันไม่ตามมา
เร็ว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  เดี๋ยวมันมาฮะ อุ้ยป๊าคิดว่าเราเราเรากลับกันก่อนดีกว่านะ พี่เต้นเร็วครับ มันชอบ มันชอบมาทำให้ตกใจอยู่แถวนี้ครับพี่เต้น อุ้ยไม่เอาอ่ะทางนี้เป็นทางตัน พี่เต้นมาทางนี้ดีกว่าครับ
โอเค
เอ๊ะ นี่ครับป๊าขอมาช่องนี้เหมือนเดิมฮะ ปึ๊บ พี่เต้นตามมาเร็ว
ต้องรีบเดินครับเดี๋ยวจะตาย
อุ้ย เฮ้ยมันมีทางช่องนี้ช่องหนึ่ง พี่เต้นมาเร็วครับ
What?
อุ้ยเรา นี่เราเจอป้าเจอทางลงมาด้านล่างครับ นี่ฮะโอ้ตอนนี้เรามาถึง บันไดด้านนอกแล้วครับพี่เต้น
โอ้โห
อุ้ย เราจะหนีพ้นไหมอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรนะครับ อ๋อนี่ครับมันเป็นดอกไม้สีแดงจริงๆด้วยพี่เซน ที่ทางต้นเรื่องเขาบอกว่าให้เราตามหาดอกไม้นะฮะ ตอนนี้เราเจอแล้วเราคิดว่าน่าจะใช่นะใช่ไหมครับ
ใช่ น่าจะใช่แหละครับป้า
มันน่ากลัวเกินไปนะครับ อุ้ยพนักงานเราตอนนี้เราไม่สนใจแล้วครับเราต้องเอาตัวรอดก่อนนะฮะ
ใช่
พี่เต้นมาเร็ว
มาแล้วป้า โอ้ยกลัว
ชึบ ประตูถูกเปิดออกครับ
ในห้องเป็นงี้นะ
ไปครับ อุ้ย ไปครับ มีห้องอยู่ตรงนี้นะ เราเจอประตูอีกแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยป้าไม่กล้าเปิดเลยอ่ะ ถ้าเปิดไปนี่จะเจอ ฮักกี้วอกกี้อีกเปล่าเนี่ย อุ้ย ประตูเปิดแล้วครับพี่เตนเมื่อกี้ป้าเห็นอะไรแว๊บๆ นี่คือใครครับพี่เตน
มันคือป๊อปปี้
นี่คือป๊อปปี้เหรอฮะ
เออ
เอาละครับพี่เตนลองกด กดเปิดได้ไหมฮะ มันมีรูปมืออยู่อ่ะ ปึ๊บ ตอนนี้ พี่เซนเปิดออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ๋อ แล้วนี่ก็คือบทสรุปของ เกมเกมนี้ครับ และตอนนี้เราก็สามารถหลบหนีออกจากโรงงานเพทามที่แสนน่ากลัวนี้ไปได้นะครับ โอ้โห เกือบแย่ครับพี่เซนน่ากลัวสุดๆไปเลยครับ
แต่มันจะสุด
โอ้โห เอาละครับ วันนี้เราก็ทำภารกิจเสร็จสิ้นใช่ไหมครับพี่เซนครับ
ใช่ครับ
โดยการเข้าไปเล่น Poppy Playtime Chapter หนึ่ง นะครับ ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ โห น่ากลัวไหมพี่เซน
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากครับ และนี่ครับพี่เซน ในครั้งหน้าครับ มี Chapter สอง ออกมาแล้วนะฮะ
ว้าว
เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันนะครับ ในครั้งหน้า ยังไงทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ ส่วนในวันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ
บายบาย